คุณผู้ชมคะคำพูดที่ว่าต้องแยกการเมืองกีฬาและศาสนาออกจากกัน อาจจะยิ่งเป็นเรื่องที่ทำได้ยากในช่วงเวลานี้ที่กำลังเกิดสงครามรัสเซียยูเครน และ การแข่งขันฟุตบอลโลกด้วยนะคะที่กาตาร์เป็นเจ้าภาพซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกของประเทศในตะวันออกกลาง ซึ่งก็เผชิญคำถามที่ยากลำบากในหลายๆเรื่องสำหรับกาตาร์ในฐานะเจ้าภาพด้วย ติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
เปิดฉากกันไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสำหรับฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์เป็นเจ้าภาพ ท่ามกลางสงครามรัสเซียยูเครน และความขัดแย้งในตะวันออกกลางที่ยังคงเดินหน้า เช่นเดียวกับหลายการแข่งขันระดับโลกก่อนหน้านี้ นักกีฬาและทีมชาติรัสเซียไม่ได้รับอนุญาตให้ร่วมแข่งขัน แฟนบอลชาวรัสเซียมีมุมมองต่างกันไป บางส่วนรู้สึกเสียใจและไม่พอใจที่ทีมบอลรัสเซียไม่ได้รับอนุญาตให้ลงแข่ง และจะไม่ติดตามบอลโลกในปีนี้ มองว่าเป็นเกมการเมืองและไม่ใช่เรื่องของกีฬา ขณะที่แฟนบอลชาวรัสเซียบางส่วน ระบุว่าจะยังคงดูการแข่งขันต่อไป แม้ไม่มีทีมชาติรัสเซียลงแข่ง นอกจากจะเป็นครั้งแรกที่เจ้าภาพจัดบอลโลกเป็นประเทศในตะวันออกกลาง ยังเป็นครั้งแรกที่มีการเปิดเที่ยวบินตรงจากกรุงเทลอาวีฟของอิสราเอล ไปยังโดฮาเมืองหลวงของกาตาร์ แม้สองชาติจะไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกัน แต่ก็มีข้อกำหนดในการเปิดเที่ยวบินตรง ว่าชาวปาเลสไตน์ต้องได้รับอนุญาตให้เดินทางร่วมเที่ยวบินเดียวกัน ไปจนถึงช่องทางการซื้อตั๋วฟุตบอลที่ต้องผ่านเอเจนซี่ของกาตาร์ในปาเลสไตน์ และการเปิดให้แสดงธงสัญลักษณ์ สนับสนุนชาวปาเลสไตน์ในสนามแข่ง
เจ้าภาพหรือกาตาร์เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับประเด็นเรื่องของสิทธิของชาวปาเลสไตน์ พยายามที่จะขับเคลื่อน ในการที่จะทำให้ประเด็นปัญหาปาเลสไตน์เนี่ยได้รับการแก้ไข เราเห็นก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่จะมีการจัดฟุตบอลโลกเนี่ย กาตาร์ในฐานะเจ้าภาพเนี่ยเขาไม่ใช้ชื่ออิสราเอลในการที่จะให้คนอิสราเอลเนี่ยมา บุ๊กตั๋วเข้ามาชมฟุตบอลโลกนะครับแต่ว่าเขาใช้ ปาเลสไตน์ นะฮะแล้วก็ให้คนอิสราเอลและก็คนปาเลสไตน์เนี่ย ใช้ชื่อปาเลสไตน์เนี่ยในการบุ๊กตั๋วเข้ามาชมฟุตบอลโลกในครั้งนี้นั่นหมายความว่า กาตาร์ต้องการแสดงให้เห็นว่ากาตาร์ให้ความสำคัญกับประเด็นปัญหาปาเลสไตน์และต้องการที่จะขับเคลื่อน ในการแก้ปัญหาปาเลสไตน์
กาตาร์อนุญาตให้มีการตั้งสำนักงานกงสุลชั่วคราวของอิสราเอลในโดฮาระหว่างการแข่งขัน ขณะที่ทางการอิสราเอลมองว่านี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างอิสราเอลกับกาตาร์ในอนาคต สำหรับแฟนบอลปาเลสไตน์ที่อยู่ในพื้นที่ฉนวนกาซาและไม่สามารถเดินทางไปได้ กาตาร์ในฐานะเจ้าภาพ จัดถ่ายทอดสดในหอประชุมใหญ่ของกาซาซิตี้ให้แฟนบอลได้ร่วมชมการแข่งขัน ขณะที่ทีมชาติอิหร่าน เลือกที่จะไม่ร้องเพลงชาติในการแข่งขันนัดแรกกับอังกฤษ แสดงสัญลักษณ์สนับสนุนการเคลื่อนไหวเรียกร้องสิทธิเสรีภาพของผู้หญิงอิหร่าน ซึ่งภาพดังกล่าวไม่ได้รับการเผยแพร่ในประเทศ แฟนบอลอิหร่านที่อาศัยในสหรัฐ ระบุว่าจะใช้เวทีกีฬาเพื่อส่งสารทางการเมือง ไม่กี่วันก่อนเปิดฉากการแข่งขัน กาตาร์ในฐานะเจ้าภาพและฟีฟ่ายืนยันไม่มีการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บริเวณสนามแข่งขัน แต่จะมีเฉพาะพื้นที่จำกัด เช่นพื้นที่จัดกิจกรรมของแฟนบอล และพื้นที่ที่ได้รับอนุญาตเท่านั้น เนื่องจากการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผิดหลักอิสลาม และกฎหมายชาริอะห์ ซึ่งถือเป็นกฎหมายของกาตาร์ แม้จะมีการประกาศต้อนรับแฟนบอลและนักกีฬาที่เป็นกลุ่มความหลากหลายทางเพศ แต่การแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ หรือการแสดงความรักในพื้นที่สาธารณะยังคงเป็นข้อจำกัด ฟีฟ่าออกมาย้ำว่าห้ามผู้เล่นสวมใส่สัญลักษณ์ One Love สนับสนุนกลุ่มความหลากหลายทางเพศ ซึ่งหากฝ่าฝืนอาจจะส่งผลต่อการให้ใบเหลือง ผู้เล่นและแฟนบอลมีความเห็นที่หลากหลาย ทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยต่อข้อจำกัดห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และห้ามแสดงสัญลักษณ์สนับสนุนความหลากหลายทางเพศ ชลันทรโยธาสมุทร Thai PBS รายงาน